สวัสดีครับสำหรับท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่านนะครับ ที่ต้องการจะสมัครเรียนเข้าม.1 หรือม.4 นะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการขั้นตอนการสมัครเรียนครับเป็นวิธีการนะครับ วิธีการเข้าไปสมัครเรียนนะครับ ก็คือวิธีแรกครับก็ให้เราพิมพ์ ครับตามคลิปเลยนะครับ แบบนี้ครับก็ ผมเข้าใจว่าอาจจะยุ่งยากนะครับสำหรับผู้ปกครอง หรือท่านที่มี Facebook ก็เนี่ยครับเข้า Facebook ไปแล้วพิมพ์ หา คำว่าโรงเรียนสามร้อยยอดวิทยาคมตรงนี้นะครับ ก็จะมีเพจโรงเรียนสามร้อยยอดวิทยาคมขึ้นให้ดูเลยนะครับ ไปแล้วอย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ติดตามข่าวสารของโรงเรียนได้ เราก็เลื่อนมาไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็น ประกาศของโรงเรียนที่ปักหมุดไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับ แล้วก็กดลิงก์เข้าไปเลยครับ ก็หน้าตาจะคล้ายกับตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราจะปิดแล้วนะครับ ทีนี้ให้เราเลื่อนลงไปเรื่อยๆครับ เลื่อนอ่านก่อนนะครับ อ่านรายละเอียดต่างๆของประกาศที่โรงเรียนเขาประกาศไว้นะครับ จะมีนัดหมาย เผื่อท่านจะได้ไม่พลาดการนัดหมายนะครับ เบอร์ข้างล่างนี้นะครับ เป็นเบอร์ที่ใช้สำหรับติดต่อกรณีที่ผู้ปกครองสมัครผิด ข้อมูลผิดชื่อผิดเลขบัตรประจำตัวประชาชนผิดนะครับ ตรงนี้เราก็ เบอร์โทรติดต่อประสานงานได้ครับ อาจารย์เขาจะแก้ไขให้ ส่วนนี้นะครับ ต่อไปเป็นการสมัครนะครับ ก็คือให้เราไปกดตรงนี้นะครับ เห็นเมาส์ไหมครับ ตรงสมัครเรียนกดเข้าไปเลยครับ เร็วช้าขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะครับ ก็ให้เราเลือกนะครับ เราสมัครม.ไหนม.4 นะครับม.4 ม.4 แล้วก็เลือกแผนนะครับ เลือกแผน Intensive นะครับ แผน 2 ผมไม่เลือกนะครับ แผน 3 ผมก็ไม่เลือกครับ เลือกแค่นี้ ชื่อเอาเป็น นายสมศักดิ์ เหล่าธีระ กาญจนาโอเคนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับ รูปภาพ ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าบางท่านอยากใส่ก็ใส่ได้ครับ พออัพขึ้นไปแล้วปั๊บตอนใบสมัครจะมี รูปหน้าตา มีรูปของนักเรียนติดที่ใบสมัครด้วยนะครับ เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะครับ วันเดือนปีเกิดนะครับ ตรงนี้ อย่างนี้นะครับบางท่านพศมันไม่ใช่64ใช่ไหมครับบางคนเลื่อนแบบนี้ มันจะใช้เวลาช้าใช่ไหมครับช้ามากให้เราเอาเมาส์ไปจิ้มนะครับตรงเมษา2564เนี่ยครับกดกันเลยครับปั๊บ ก็จะเป็น เดือนก่อนกดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นพศ เราก็เลื่อนหาพศที่เราต้องการนะครับ ถ้าผมเลือก64ต่อไปก็เลือกเดือนที่เด็กเกิดนะครับเลือกเมษา เลือกวันที่21วันนี้เนาะ โปรแกรมก็จะคำนวณว่าเด็กอายุเท่าไหร่เห็นไหมครับเราจะรู้อายุ ว่าผมเลือกวันที่20ผมก็มีอายุ1วันเห็นไหมครับ เนี่ยผมเลือก21 00เบอร์โทรครับเบอร์โทรนักเรียนผู้ปกครองก็ได้ครับเราจะใส่ ผมก็จะใส่นี่ไปก่อนครับ อีเมลตรงนี้ไม่ต้องนะครับใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับสัญชาติที่ต้องใส่นะครับสัญชาติไทย ศาสนา พุทธ ที่อยู่ตรงนี้ใส่ที่อยู่จริงครับ54หมู่3ตำบลตรงนี้นะครับผมจะให้ผู้ปกครองได้ดูนะครับก็คืออย่างเช่น ผมอยู่ตำบลหนองเหล็ก ปั๊บ พิมพ์เลยนะครับพิมพ์ปุ๊บมันจะมีขึ้นแล้วว่าตำบลหนองเหล็กอยู่ที่ไหนก็จะมี2ที่แล้วก็กดเลือกที่เราอยู่จริงนะครับพอกดปั๊บ อำเภอจังหวัดสุรินทร์มาเลยนะครับเห็นไหมครับ อำเภอเราก็จะเลือกได้ครับอำเภอขอรภูมิอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปพิมพ์นะครับถ้าท่านพิมพ์ เช่นได้เก่าอย่างนี้นะครับลืมไม้เอกไม้โทพอลืมปั๊บระบบมันจะประมวลผลผิดระบบของโรงเรียนจะประมวลผลผิด นะครับก็เราไม่ต้องพิมพ์นะครับเราไม่ต้องพิมพ์แบบเต็มๆเราพิมพ์แค่ ไร่ใช่ไหมครับแล้วก็เก่า แล้วก็ติ๊กเอาเลยครับ เลือกเลยครับเลือกกดปั๊บ ทุกอย่างก็จะมาเรียบร้อยเลยเห็นไหมครับ เราไม่ต้องพิมพ์เยอะ ถัดไปรษณีย์ก็ 77180โอเคนะครับชื่อผู้ปกครอง ใส่ไปเลยครับ นาย ก็มีนายได้ครับชื่อรอ มากเบอร์โทรผู้ปกครองครับ เบอร์โทรพ่อนะครับแม่ สวยนามสกุลเดียวกันนะครับมาก เบอร์โทรก็ ผู้ปกครองใครเป็นผู้ปกครองครับ ให้พ่อให้แม่เป็นก็ได้ให้พี่ป้าน้าอาก็ได้ รวย มาก คำนี้เป็นน้าก็ได้อย่างนี้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ของน้า ก็ต้องไม่เหมือนพ่อเนาะ นะครับวุฒิการศึกษา การศึกษาเดิมจบจากไหนมา โรงเรียนบ้านจาน ผมก็บ้านจาน เกรดเฉลี่ยสะสม 3.20 นะครับส่วนตรงนี้ไม่ต้อง บริเวณนี้นะครับไม่ต้องแนบไฟล์มาก็ได้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็สมัครเรียน ข้อความจะขึ้นว่าบันทึกเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับการตรวจสอบการสมัครเรียนนายสมศักดิ์เหล่าธีระกาญจนาเห็นไหมครับ แล้วกดพิมพ์ได้เลยครับพอกดพิมพ์ปั๊บ ก็จะมีรูปขึ้นมาเห็นไหมครับนี่เป็นรูปเด็กนักเรียนรูปเด็กน้อยน่ารักเลยถ้าเราใส่รูปไปนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็ปิดนะครับจะมี2แท็บแท็บนี้กับแท็บนี้ ทีนี้เรา print screen ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับขั้นตอนนี้ตรงใบสมัครตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับ หน้าหลักสมมุติว่าเราต้องการจะตรวจสอบภายหลัง อย่างเช่นชื่อผิดข้อมูลผิดไปแล้ว อาจารย์เขาแก้ไขให้เราหรือยัง เราโทรแจ้งอาจารย์เขาอาจารย์เขาแก้ชื่อนามสกุลที่ผิดพลาดไปแล้วก็ เรามากดตรงนี้ครับตรวจสอบการสมัครเรียน เราก็ใส่เลขประจำตัวประชาชนที่เราเคยสมัครครั้งแรก แล้วก็ 33209451071โอเคนะครับ วันเกิดก็วันนี้เราก็กดเข้าสู่ระบบแล้วครับ ก็จะบอกว่าตรวจสอบนายสมศักดิ์วัฒนกาญจนาแล้วเราก็กดพิมพ์อีกครั้งหนึ่งเราก็เช็คว่าที่เรากรอกข้อมูลชื่อนามสกุล ผิดไปวันที่ผิดไป วันเกิดผิดเนี่ยอาจารย์เขาแก้ไขให้หรือยังเราก็ไล่ดูได้ครับตรงนี้ครับเห็นไหมครับเราไล่ดูได้ โอเคครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับเดี๋ยว ต่อไปก็จะมีหน้านี้นะครับ วันประกาศ เลขที่นั่งสอบก็ติดตามได้หน้าเว็บนี้แหละครับเราก็จะมีขึ้นตรงนี้ครับ ขึ้นว่าติดตาม เลขที่นั่งสอบแจ้ง ผลการสอบก็อยู่หน้านี้เหมือนเดิมนะครับให้เรากดติดตามไว้นะครับขอบคุณครับ